10 วิธีชนะใจคู่ชีวิตของคุณ ชีวิตคู่ไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะกัน แต่คือการเรียนรู้ที่จะชนะใจกันและกัน การชนะใจไม่ได้หมายถึงการทำให้เขาเชื่อฟัง หรือยอมตามเราไปเสียทุกเรื่อง แต่คือการทำให้หัวใจของอีกฝ่ายรู้สึกปลอดภัย อบอุ่น และอยากเดินเคียงข้างเราไปตลอดเส้นทางของชีวิต ความรักในช่วงแรกอาจเกิดจากความรู้สึก แต่ความรักที่ยั่งยืนต้องอาศัยหลักการ อาศัยความเข้าใจ และอาศัยการกระทำที่สม่ำเสมอ บทบรรยายนี้จะพาไปเรียนรู้ 10 วิธีชนะใจคู่ชีวิต ที่ไม่ใช่กลเม็ด ไม่ใช่การเอาใจชั่วคราว แต่เป็นหลักคิดที่สามารถประคองชีวิตคู่ให้ยืนยาว ลึกซึ้ง และมั่นคง วิธีที่ 1 ฟังอย่างตั้งใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อโต้ตอบ หนึ่งในสิ่งที่คนในชีวิตคู่โหยหามากที่สุดคือ การถูกรับฟังอย่างแท้จริง หลายครั้งปัญหาในชีวิตคู่ไม่ได้เกิดจากเรื่องใหญ่โต แต่เกิดจากการที่อีกฝ่ายรู้สึกว่า พูดไปก็ไม่มีใครฟัง หรือพูดแล้วถูกตัดสินทันที การฟังอย่างตั้งใจ คือการฟังด้วยใจที่วางอคติลง ไม่รีบแทรก ไม่รีบสรุป ไม่รีบหาข้อแก้ตัวให้ตัวเอง แต่ฟังเพื่อเข้าใจว่าเขารู้สึกอย่างไร เหนื่อยตรงไหน และต้องการอะไรจากเรา เมื่อคู่ชีวิตรู้สึกว่าพูดกับคุณแล้วปลอดภัย หัวใจเขาจะเปิดกว้าง และความไว้วางใจจะค่อยๆเติบโต การฟังอย่างแท้จริงจึงเป็นรากฐานของการชนะใจที่มั่นคงที่สุด วิธีที่ 2 พูดด้วยความเคารพแม้ในวันที่ไม่เห็นด้วย คำพูดเป็นสิ่งเล็กๆ ที่สร้างบาดแผลใหญ่ได้ หลายคู่รักลืมไปว่า คนที่อยู่ใกล้เรามากที่สุด คือคนที่เปราะบางต่อคำพูดของเรามากที่สุดเช่นกัน การชนะใจคู่ชีวิตไม่ได้หมายถึงการพูดเก่งหรือพูดถูกเสมอ แต่คือการเลือกใช้คำพูดที่ไม่ทำร้ายศักดิ์ศรีของอีกฝ่าย แม้ในวันที่โกรธ แม้ในวันที่ไม่เห็นด้วย คนที่รู้จักเคารพความรู้สึกของคู่ชีวิตผ่านคำพูด คือคนที่กำลังสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ความรักได้หายใจ เมื่อไม่มีคำพูดทำร้าย หัวใจจะไม่ต้องตั้งกำแพง และความรักจะไม่กลายเป็นสนามรบ วิธีที่ 3 จริงใจ ซื่อสัตย์ และโปร่งใสต่อกัน ความรักจะมั่นคงได้ต้องตั้งอยู่บนความจริง ไม่มีสิ่งใดทำลายชีวิตคู่ได้เร็วเท่ากับการโกหก แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม การซื่อสัตย์ไม่ใช่เพียงไม่โกหก แต่คือการกล้าพูดความจริงด้วยความอ่อนโยน กล้ายอมรับผิดเมื่อทำผิด และกล้าบอกความรู้สึกที่แท้จริงของตนเอง เมื่อคู่ชีวิตรู้ว่าคุณคือคนที่เขาไว้ใจได้ ไม่ต้องคอยระแวง ไม่ต้องคอยเดา หัวใจเขาจะผ่อนคลาย และพร้อมฝากชีวิตไว้กับคุณ วิธีที่ 4 เห็นคุณค่าในตัวเขา แม้ในวันที่เขาอ่อนแอ ทุกคนมีวันที่เข้มแข็งและวันที่เปราะบาง ชีวิตคู่ที่แท้จริงคือการอยู่ด้วยกันได้ในทั้งสองวันนั้น การชนะใจคู่ชีวิตคือการมองเห็นคุณค่าในตัวเขา ไม่ใช่เฉพาะวันที่เขาประสบความสำเร็จ แต่รวมถึงวันที่เขาล้มเหลว ท้อแท้หรือรู้สึกไร้ค่า คำพูดให้กำลังใจ การอยู่เคียงข้างอย่างเงียบๆ หรือเพียงการไม่ซ้ำเติม สิ่งเหล่านี้คือพลังที่หล่อเลี้ยงหัวใจของคนรักได้ลึกกว่าที่คิด วิธีที่ 5 รับผิดชอบต่อความรู้สึกของกันและกัน ชีวิตคู่ไม่ใช่การใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเพียงลำพังอีกต่อไป ทุกการกระทำทุกการตัดสินใจย่อมส่งผลต่อหัวใจของอีกฝ่าย การชนะใจคู่ชีวิตคือการคิดเสมอว่า สิ่งที่เราทำจะทำให้เขารู้สึกอย่างไร ไม่ใช่แค่เรารู้สึกดีหรือไม่ คนที่รับผิดชอบต่อความรู้สึกของคนรัก คือคนที่กำลังสร้างความมั่นคงทางใจให้ชีวิตคู่ เพราะเขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ลำพังในความสัมพันธ์นี้ วิธีที่ 6 เติบโตไปด้วยกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ชีวิตเปลี่ยน คนเปลี่ยน ความฝันเปลี่ยน แต่สิ่งที่ไม่ควรเปลี่ยนคือการเดินไปด้วยกัน การชนะใจคู่ชีวิตคือการชวนกันเรียนรู้ เติบโต และปรับตัว ไม่ใช่การวิ่งนำหน้าโดยไม่หันกลับมามอง หรือย่ำอยู่กับที่แล้วดึงอีกฝ่ายไว้ เมื่อคู่ชีวิตรู้สึกว่าคุณคือทีมเดียวกันไม่ใช่คู่แข่ง ความรักจะกลายเป็นพลังไม่ใช่ภาระ วิธีที่ 7 ให้อภัยเป็นและไม่เก็บความผิดพลาดมาทำร้ายกันซ้ำ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ชีวิตคู่จึงหลีกเลี่ยงความผิดพลาดไม่ได้ การให้อภัยไม่ได้หมายถึงการลืมทุกอย่าง แต่คือการเลือกไม่เอาความผิดพลาดในอดีต มาทิ่มแทงหัวใจกันในปัจจุบัน คนที่รู้จักให้อภัย คือคนที่ให้โอกาสความรักได้เริ่มต้นใหม่เสมอ และนั่นคือวิธีชนะใจที่ลึกซึ้งที่สุดวิธีหนึ่ง วิธีที่ 8 รักด้วยความสม่ำเสมอ ไม่ใช่เฉพาะวันสำคัญ ความรักไม่ได้ต้องการการแสดงออกที่ยิ่งใหญ่เสมอไป แต่ต้องการความสม่ำเสมอในเรื่องเล็กๆ คำถามธรรมดา การกอด การใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อย สิ่งเหล่านี้คือภาษาของความรักในชีวิตจริง การชนะใจคู่ชีวิตคือการทำให้เขารู้สึกว่า เรายังสำคัญเสมอ ไม่ใช่เฉพาะวันที่มีดอกไม้หรือของขวัญ วิธีที่ 9 เคารพความเป็นตัวตนและพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน ความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการยอมรับว่าอีกฝ่ายยังเป็นตัวของตนเอง การชนะใจคู่ชีวิต คือการเคารพความคิด ความฝัน และพื้นที่ส่วนตัวของเขา ไม่ควบคุม ไม่บังคับ และไม่ลดทอนตัวตนของเขา เมื่อคนรักรู้ว่าเขาสามารถเป็นตัวของตนเองได้อย่างปลอดภัย เขาจะเลือกอยู่กับคุณด้วยความเต็มใจ ไม่ใช่เพราะความจำเป็น วิธีที่ 10 รักด้วยสติไม่ใช่แค่อารมณ์ ความรักที่ยั่งยืนไม่ได้อยู่ที่ความหวือหวา แต่อยู่ที่สติ ความเข้าใจ และการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ในวันที่อารมณ์ไม่พาไปทางนั้น การรักด้วยสติคือรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง ไม่ปล่อยให้ความโกรธ ความหลง หรือความคาดหวังทำลายคนที่เรารักที่สุด เมื่อรักด้วยสติ ความรักจะไม่ผลักไส แต่จะประคอง และนั่นคือชัยชนะของหัวใจอย่างแท้จริง การชนะใจคู่ชีวิตไม่ใช่เรื่องของเทคนิค แต่เป็นการฝึกใจของตัวเราเอง ให้รู้จักฟัง รู้จักพูด รู้จักเข้าใจ และรู้จักรักอย่างมีหลักการ หากคุณสามารถทำทั้ง 10 วิธีนี้ได้ ชีวิตคู่จะไม่ใช่เพียงการอยู่ด้วยกัน แต่คือการเติบโตไปด้วยกันอย่างมั่นคง อบอุ่น และงดงามตลอดเส้นทางของชีวิต